ดูกายเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ 9 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันอังคารที่ 9 สิงหาคมวันนี้ ก็จะขออนุญาตนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษ แล้วก็เป็นของที่เรียกว่าสวยสดงดงาม สามารถที่จะอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ เพื่อจะได้หวังพึ่งพุทธคุณด้วย แล้วก็สามารถนำเป็นเครื่องประดับอันสูงค่าได้ด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ เรียกว่าเป็นล็อกเก็ต เป็นล็อกเก็ตสีสันสวยสดงดงามนะครับผม ลักษณะเป็นล็อกเก็ตแล้วก็ลงยาสีสวยสดงดงามนั้น ถ้าเป็นภาพรวมเราจะมองเห็นคล้ายๆดอกบัวบานนั่นเองนะครับผม ล็อกเก็ตดอกบัวบานที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้เป็นล็อกเก็ตฉลองสมณศักดิ์ของท่านพระครูวิสุทธิสมุทรคุณ แห่งวัดบางนางลี่ใหญ่ อำเภออัมพวาเมืองสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผม เป็นล็อกเก็ตฉลองสมณศักดิ์ของท่านพระครูวิสุทธิสมุทรคุณหรือหลวงปู่ขาว ในวันที่ 10 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2531 นั่นเอง เรียกว่าการเวลาผ่านมาถึง 30 กว่าปีแล้ว แต่ความสวยสดงดงามนั้น แล้วก็พุทธคุณนั้นยังทรงคุณค่าอนันตกาลนั่นเองนะครับผม เราเห็นล็อกเก็ตฉลองสมณศักดิ์สวยสดงดงามนี้อย่างที่กราบเรียนว่าเป็นถ้ามองภาพรวมเป็นลักษณะของดอกบัวที่บานแล้วนั่นเองนะครับผม ดอกบัวนี้มีความหมายที่สำคัญยิ่งนักคู่กับพระพุทธศาสนาของเรามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโน่นแหละครับผม เพราะว่าถ้าเราได้เห็น พระพุทธองค์ปางต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะพระพุทธองค์ปางยืน นั่ง นอน หรือว่าก้าวพระบาทเดินนั่นก็ดี ตามภาพฝาผนังในโบสถ์ก็ดีเราก็จะได้เห็น ทุกๆอริยบทของพระพุทธองค์นั้น จะมี สัญลักษณ์คู่กับพระพุทธศาสนานั่นก็คือดอกบัวรองรับทุกอริยบทของพระพุทธองค์นั่นเองนะครับผม เพราะว่าดอกบัวนี้เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์นั่นเอง ความบริสุทธิ์หมายความว่า ดอกบัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำค้างก็ดี ไม่สามารถที่จะซึมซับลงไป ใน เนื้อของดอกบัวได้นั่นเอง เปรียบเสมือนว่าองค์พระพุทธองค์นั้น ทรงประสูติในชมพูทวีปในโลกมนุษย์เรานี่แหละครับผม โลกมนุษย์ซึ่งเต็มไปด้วย สัพพกิเลสต่างๆไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความโลภหรือว่าความหลงก็ดี แต่ว่าอุปกิเลสต่างๆเหล่านี้ไม่ได้สามารถที่จะ ซึมซับไปสู่พระทัยของพระพุทธองค์ได้เลยแม้แต่น้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้น อุปมาดอกบัวนี้จึงมีความสำคัญ เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับผม ใน หลายๆโอกาส นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวันโกนวันพระใหญ่หรือว่าวันพระปกติก็ดีหรือว่าการทำบุญสุนทานของพี่น้อง ชาวพุทธชาวไทยและก็ต้องพี่น้องชาวพุทธต่างประเทศนั้นมักจะนิยม นำดอกบัวนี้นะครับผมไปสักการะบูชาไปถวายพระนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีดอกบัวถวายจัดแจกันถวายพระพุทธรูปก็ดีก็ต้อง นำดอกบัวอันสูงส่งของคุณค่านี่แหละครับผม เรียกว่าสบายตาสบายใจสุขตาสุขใจของ พี่น้องชาวไทยชาวพุทธนั่นเองนะครับผม ในสมัยพุทธกาลนั้น ดอกบัวนี้ เรียกว่าได้ถูกจัดเข้าเปรียบเทียบกับมนุษย์ คนเราในโลกนี้นะครับผมซึ่งเราจะคุ้นชินคำว่าบัวสี่เหล่านั่นเองนะครับผม คำว่าบัวสี่เหล่าหรือว่าบัวสี่ประเภทนี้ ก็หมายถึงว่า บัว ก้นบึ้ง บัวใต้น้ำ บัวปริ่มน้ำ แล้วก็บัวพ้นน้ำนั่นเองนะครับผม คำว่า บัวก้นบึ้งนั้นก็เปรียบเทียบกับ มนุษย์คนเราเนี่ยแหละครับผมหรือท่านที่เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วปรากฏว่า เป็น โมฆะบุรุษหมายถึงว่าเป็นมนุษย์ที่เกิดมาศูนย์เปล่า เกิดมานั้น เรียกว่าไม่ได้รู้ผิดชอบชั่วดีไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษอันใดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นมนุษย์ประเภทนี้ท่านจึงเปรียบว่าเป็นบัวก้นบึ้งนั่นเอง นะครับผมเรียกว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนาน เรียกว่า นับภพนับชาติไม่ถ้วนนั่นเอง สำหรับบัวประเภทที่สอง นั่นก็คือ บัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำท่านเปรียบไว้ว่าเปรียบเสมือน บุคคลที่ พอจะอย่างรู้จะมีความรู้สึก ผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างนั่นเอง บางครั้งอาจจะมีศีลบ้างนะครับผม บุคคลที่เปรียบเสมือนบัวใต้น้ำนี้ ถ้าหากได้คบค้าสมาคมกับคนดีหรือว่าได้มีกัลยาณมิตรที่ดี เขาก็จะได้มีโอกาส มีความเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นบัวปริ่มน้ำขึ้นมาสักวันหนึ่ง ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผม สำหรับบัวอันดับที่สามก็คือบัวปริ่มน้ำ บัวปริ่มน้ำนั้นท่านเปรียบเทียบกับมนุษย์หรือว่าบุคคล ที่เป็นผู้ที่มีศีล เป็นบุคคลที่รู้จักผิดชอบชั่วดีรู้บาปบุญคุณโทษ เป็นผู้ที่รักษาศีลห้า ไว้ในใจได้เป็นอย่างดี ทั้งกายวาจาใจนั้นอุดมมงคลไปด้วยศีลห้านั่นเองนะครับผม แม้ว่า ในบางโอกาสนั้น ศีลห้าอาจจะพร่องลงไปบ้าง อาจจะด่างพร้อยลงไปบ้างแต่ก็เป็นบุคคลที่สามารถที่จะ พัฒนาตนเอง ฝึกฝนจิตใจตนเอง จะได้มีโอกาส เป็นผู้ที่เจริญ จะได้มีโอกาสเป็นบัวพ้นน้ำในอนาคตข้างหน้าได้ด้วยนั่นเองนะครับผม บัวประเภทที่สี่ ก็คือบัวพ้นน้ำนั่นเองนะครับผมเปรียบเสมือนดอกบัวบาน หมายถึงว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่ามีศีลห้าครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่องศีลไม่ด่างศีลไม่พร้อยศีลไม่ทะลุนั่นเองนะครับผม บุคคลท่านนี้ จะมีศีลตั้งแต่ศีลห้าเป็นต้นไป ศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล221ข้ออย่างนี้เป็นต้น นะครับผม เป็นผู้ที่ว่า เป็นมงคลทั้งภายในและภายนอกแล้วครับผม เป็นผู้ที่เรียกว่ามีความดีมีความเจริญรุ่งเรือง นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นดอกบัวบานนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นบัวที่พ้นน้ำแล้วนั่นเองนะครับผม เป็นเนื้อนาบุญของโลกนั่นเอง ล็อกเก็ตดอกบัวบานของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ ขาว แห่งวัด บางนางลี่ใหญ่หรือท่านเจ้าพระคุณ ท่านพระครูวิสุทธิสมุทรคุณนี้ ก็ถือว่ามีความหมายสำคัญยิ่งนักนั่นเองนะครับผมนอกจาก เป็นการฉลองสมณศักดิ์แล้ว ยัง เป็นสัญลักษณ์ของความดีความงามความเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรือง พ้นทุกข์ทั้งปวงนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระครูวิสุทธิสมุทรคุณหรือว่าหลวงปู่ขาว ผิวนวลนี้ ท่านได้ถือกำเนิดเกิดกายในปีพ.ศ. 2468 องค์ท่านนั้น ได้ละสังขารลงในปีพ.ศ. 2561 แล้วครับผม สิริอายุได้ 93 ปีนั่นเอง เรียกว่าเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่ เป็นเนื้อนาบุญของโลกกราบได้สนิทใจรูปหนึ่งนะครับผม ทางศิษยานุศิษย์ได้ ทำพิธีทำบุญ อภิธรรมสวดอภิธรรมศพของท่านแล้ว เมื่อภายหลังจากเสร็จสิ้นงานบุญนั้น ก็ได้ เห็นว่า ร่างกายสังขารของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาใดๆทั้งสิ้นด้วยเป็นที่อัศจรรย์ใจของ ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานเป็นอย่างยิ่งทางวัดจึงได้เก็บสรีระสังขารขององค์ท่านเอาไว้นะครับผม ก็ได้ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ถ้ามีโอกาสผ่านไปทางวัดบางนางลี่ใหญ่ เมืองอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามก็แวะไปเติมตะเกียงน้ำมันชีวิตให้แก่ตนเองคนที่เรารักและครอบครัวของเรานะครับผมชีวิตจะได้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ด้วยอานิสงส์ผลบุญอันนี้และด้วยพระบารมีองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลงกล้องดู รายละเอียด ล็อกเก็ต ฉลองสมณศักดิ์ขององค์หลวงปู่ไปพร้อมๆกันละครับผม เริ่มจากกล่องที่บรรจุ ล็อกเก็ต นะครับผมเป็นกล่องพลาสติกสีขาว ตั้งแต่ปี 31นู่นแหละครับผมอายุอานามก็30กว่าปีผ่านมาแล้ว มุมบนด้านซ้ายและด้านขวานั้นจะเป็นลวดลายไทยลงทองแล้วครับผม ตัวหนังสือไทยโค้งลงทองฉลองสมณศักดิ์ ถัดลงมานั้นนะครับผม เป็นนามขององค์ท่านหลวงปู่พระครูวิสุทธิสมุทรคุณนะครับผมตัวหนังสืออาจจะจางไปบ้างเพราะว่าการเวลา30กว่าปีผ่านมานั่นเอง ถัดลงมานั้น ก็จะเป็นนามของวัดละครับผม วัดบางนางลี่ใหญ่ แล้วก็เป็นวันเดือนปีที่ออกวัตถุมงคลทิพย์รุ่นนี้นะครับผมปี 2531 นั่นเอง สำหรับล็อกเก็ตนั้นเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับเหรียญ5 บาทของเรานะครับผมจะเห็นว่า ไซส์หรือว่าขนาดนั้นจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผม เราจะสังเกตเห็นพุทธศิลป์ ความสวยสดงดงามนี่แหละครับผม เรียกว่าทั้งใช้และโชว์ เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวน จิตเนื้อจิตตัวก็จะสวยสดงดงามนะครับผม วันเกิด birthday ขึ้นบ้านใหม่งานบวช งานสำคัญสำคัญ สามารถที่จะเหน็บ อาราธนาเหน็บติดเสื้อไป เป็นสิริมงคล แก่ตนเองและผู้ที่พบเห็นได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ลงยาสีฟ้าสวยสดงดงามแล้วครับผมตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี่แหละครับผม พระครู วิสุทธิสมุทร คุณนะครับผมเมืองอัมพวานั่นเอง สำหรับด้านหลังนะครับผม ลงทองเอาไว้สวยสดงดงาม แล้วก็ประดิษฐานยันพระเจ้าห้าพระองค์นี่แหละครับผม เป็นเข็มกลัด ที่สามารถจะเหน็บ ติด หน้าอกเสื้อ เวลาเราไปร่วมงานสำคัญสำคัญนี่แหละครับผม ทั้งชายและโชว์ จะบังเกิดความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและผู้ที่พบเห็นได้ด้วยนั่นเองนะครับผม การเดินยันพระเจ้าห้าพระองค์ เห็นเส้นสายลวดลายนั้นเหมือนเส้นขนมจีนนี่แหละครับผม กระไหลทองยังสวยสดงดงามนะครับผม แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปถึง30 กว่าปีแล้ว วันคืนไม่คอยท่า การเวลาไม่เคยคอยใครนะครับผม เวลาคือชีวิต เวลากลืนกินสรรพสัตว์นั่นเอง ลองชมภาพรวมนะครับผม นักปราชญ์ท่านถึงได้กล่าวเอาไว้ว่า วันเวลาผ่านไป เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยววันเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวปี เรากำลังทำอะไรอยู่นั่นแหละครับผมเป็น ข้อสะกิด เตือนใจ เรานั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่า จะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่า จะ กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่พระครูวิสุทธิสมุทรคุณ หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่รัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้โปรดเมตตาแผ่พระสมีแผ่พระกระแสจิตเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จึงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ